สวัสดีครับ ครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน วันนี้นะครับ ฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรอาเซียนปี 2025-2026 ในรอบแบ่งกลุ่มในกลุ่ม B นะครับ True Bangkok United ตัวแทนจากประเทศไทยของเรา จะลงสนามพบกับยะโฮดารุตัสซิมนะครับ ที่สนามประเทศมาเลเซียนะคือสุลต่านอิบราฮิมสเตเดียมนะครับ ในเวลา 17:30 นาทีนะครับ การแข่งขันครั้งนี้นะครับมีการถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีนะครับ BG Sport สามารถติดตามชมกันได้ครับ ให้กำลังใจ True Bangkok นะครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้างเจอกับยะโฮไม่ธรรมดาเลยนะครับเย็นนี้เวลา 17:30 นาทีนะครับสำหรับนะครับเรื่องราวที่ช็อกวงการฟุตบอลไทย โดยเฉพาะไทยลีกนะครับ เกี่ยวข้องกับคุณประวินท่านประธานสโมสร BG ปทุมได้ลาออกจากสโมสรนะครับเมสซี่เจนะครับชนาธิปสรงกระสินธ์นักเตะแกนหลักของ BG ปทุมยูไนเต็ดนะครับออกมาประกาศว่าต่อไปนี้นะครับนักเตะของ BG จะไม่ใช่กระต่ายไฮโซอีกต่อไป และจะเป็นหมาล่าเนื้อที่พร้อมสู้เพื่อเจ้านาย พร้อมยอมรับว่านักเตะในทีมบางส่วนที่เป็นส่วนสำคัญทำให้คุณประวินลาออกจากตำแหน่งด้วย โดย BG ปทุมยูไนเต็ดนะครับลงเล่นในเกมแรกหลังจากที่คุณประวิน ภิรมย์ภักดีอำลาตำแหน่งประธานสโมสรท่ามกลางข่าวลือว่า เกิดปัญหาสุขภาพนะครับ เพราะผลการแข่งขันของทีม รวมไปถึงความผิดหวังในฟอร์มการเล่นของนักเตะในทีมตัวเอง ก่อนที่ล่าสุดนักเตะกระต่ายแก้วนะครับจะช่วยกันไล่ตีเสมอบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไปได้แบบสุดมัน 2-2 นะครับในฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรอาเซียนกลุ่ม A นัดที่ 2 นะครับ เก็บเพิ่มเป็น 4 คะแนนจาก 2 นัด ซึ่งเกมนี้นะครับเมสซี่เจชนาธิปสรงกระสินธ์นักเตะทีมชาติไทย เป็นคนยิงประตูออกนำให้กับทีมได้ก่อนนะครับ ด้วยหลังจบการแข่งขันนะครับชนาธิปสรงกระสินธ์กัปตันทีม BG ปทุมนะครับ ที่คว้ารางวัล Man of the Match ในครั้งนี้ด้วยนะครับ เผยคำพูดปลุกใจก่อนจะแบ่งแต้มกับบุรีรัมย์ได้สำเร็จว่า ก่อนเกมนะครับ ผมได้ปลุกใจจริง ๆ และมันก็อยู่ในความคิดเลยจริง ๆ แล้วพวกเราคิดว่านะพวกเราเป็นกระต่ายไฮโซจริง ๆ แล้วไม่ใช่พวกเราคือหมาล่าเนื้อ ตอนนี้เราคือหมาล่าเนื้อ พวกเราแค่กินหรูอยู่สบาย แล้วพวกเราคิดว่าแค่นี้มันพอแล้วไม่ใช่ฟุตบอลมันไม่ได้เล่นเพื่อชัยชนะ ผมเบื่อคำว่าแพ้แล้วไม่เป็นไร มันต้องเปลี่ยนความคิดถ้าคุณวิ่งพร้อมกับมันนะครับ เหนื่อยไปพร้อมกัน แต่ถ้าใครบางคนวิ่งแล้วบางคนไม่วิ่ง มันคือความเห็นแก่ตัว แล้วความเห็นแก่ตัวนี้มันทำให้นายลาออกนะครับ ทุกคนควรจะรู้ว่านายออกเพราะพวกเราสิ่งที่น่ากลัวไม่ใช่บุรีรัมย์แต่ไม่มีทีมที่จะเล่นนะครับ นั่นคือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดนะครับ ก็ถือว่าเป็น บทให้สัมภาษณ์นะที่น่าคิดนะ ที่ซึ่งพี่เจที่พูดง่ายๆเราอยู่นอกเราไม่รู้หรอกครับ แต่สิ่งที่คนที่อยู่ข้างในเนี่ย นะครับ BG ปทุมก็คือ นักเตะทีมชาติไทยสตาร์ของเราก็คือพี่เจเนี่ยอยู่ตรงนั้นน่ะ สิ่งที่พูดออกมาเนี่ยก็น่า จับเอามาคิดนะว่ามันมีเหตุการณ์ ที่อย่างพี่เจพูดแหละครับว่า มันสบายเกินไปนะครับ มันเป็น comfort zone มันเป็น safe zone มันเป็นอะไรที่พูดได้ง่ายว่าอาชีพนักเตะเนี่ยใครได้ไปอยู่ BG แล้วมันสบายอ่ะ มันดีอยู่แล้วคือท่านประธานหรือสโมสร support อย่างดี ถือว่าเป็นสโมสรที่มีสาธารณูปโภคมีสวัสดิการนะครับ ดีที่สุดนะครับ แทบจะที่สุดนะในไทยลีก และความมั่นคงทางด้านรายได้เนี่ย เงินออกตรงเป๊ะไม่มีค้างครับ และนะครับมูลค่านักเตะที่ซื้อเข้าไปแล้วให้เงินเดือนเนี่ย ค่อนข้างจะสูง คือพอกินหรูอยู่สบายแล้วพี่เจก็บอกว่าเริ่มจะมีความคิดที่จะ ทำหน้าที่ของตัวเองอะไปวันๆน่ะ นะครับ มันทุกสังคมนะครับ ถ้าเกิดว่าเรา คือเราทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเกิดว่าเราคิดว่าเราได้รายได้ดีแล้วเนี่ย เราอยู่สบายแล้ว เราก็ไม่อยากจะสปรินตัวเพื่อสิ่งที่ดีขึ้น นะครับ ในขณะที่ผู้คนที่เขายากลำบากเนี่ย นะครับ คนที่เกียจก็ล้มเหลวไป แต่สำหรับคนที่มี passion มีความรู้สึกว่าอยากจะทำให้ชีวิตดีขึ้นเนี่ยเขาก็ดิ้นรน อันนั้นมันเป็นสิ่งที่เป็น basic นะ แต่ว่าผมก็ไม่คิดนะว่านี่คือฟุตบอลอาชีพ คำว่าฟุตบอลอาชีพมันอยู่ในคำพูดของพี่เจ ถึงแม้สถานะเราจะอยู่แบบไหนนะ เขายิ่งให้เรากินหรูอยู่สบายอยู่ดี เรายิ่งต้องตระหนักนะว่าเราเป็นมืออาชีพในการทำหน้าที่ จุดนี้นะครับเป็นจุดสำคัญของบอลไทยเลยนะเราไม่มีความตระหนักถึงความเป็นมืออาชีพนะ ผมก็คิดว่าต่อไปฟุตบอลไทยก็คงจะปรับปรุงพัฒนาเรื่องนี้ขึ้นไปเรื่อยๆครับ เพราะว่าณวันนี้เนี่ยเราก็พัฒนาการมาถึงระดับหนึ่งนะ สำหรับไทยลีกของเรา และคิดว่าน่าจะก้าวต่อไปเรื่อยๆ ทุกสิ่งก็ค่อยๆปรับไปครับ ความเข้าใจเริ่มเข้าใจมันก็จะเริ่มเกิดขึ้นเรื่อยๆ แต่สิ่งแวดล้อมฟุตบอลเนี่ยถ้าเกิดว่าเราช่วยกันทำให้มันไปได้ดีนะมันไปได้สะอาด มันไปได้แบบมืออาชีพเนี่ย มันก็สามารถจะเป็นสังคมน้ำมากนะ มันจะทำให้น้ำน้อยเนี่ย หมดไปนะครับคำพูดพี่เจเนี่ยถือว่าเป็นประโยชน์นะครับกับน้องๆนะครับนักเตะรุ่นต่อไป และไม่ใช่เฉพาะในสโมสร BG ปทุมนะคำพูดนี้เนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะใช้ได้กับทุกสโมสร ที่นะครับนักเตะอาชีพต่างๆกำลังค้าแข่งอยู่ ถือว่าเป็นคำพูดที่น่าฟังครับสำหรับพี่เจพูดวันนี้นะครับ สำหรับทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเรานะครับ จะประกาศรายชื่อ 23 นักเตะ ในอีก 4-5 วันนี้แหละครับ คือวันที่ 30 คือสิ้นเดือนนะครับ เราก็รอติดตามชม เพราะว่าตอนนี้นะครับกระแสข่าวต่างๆ ในแทบจะทุกแพลตฟอร์มนะครับที่เกี่ยวข้องกับฟุตบอลเนี่ย ได้มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันออกมาอย่างมากนะครับ ผมเองนะครับก็ไม่อยากจะไป <laughs> คืออยากจะ ลดการพูดเรื่องนี้ลงหน่อยนึงนะครับเพราะว่า อย่างไรก็ตามแต่ครับก็เป็นทีมชาติไทย นะครับน้องๆทุกคนไม่ใช่ว่าผมไม่สนับสนุนไม่รักนะครับนักเตะภายในของเราผม เห็นใจแล้วก็ให้การสนับสนุนทุกคนครับเพียงแต่ว่าผมพูดบางคลิปผมพูดในนามที่เป็น เราทำเรื่องทีมชาตินะครับเราทำเรื่องทีมชาติมันก็จำเป็นที่จะต้องพูดนะครับอย่างไรก็ตามแต่ครับการแข่งขันในทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียรอบคัดเลือกที่เราจะต้อนรับการมาเยือนของไชนีสไทเปในแมตช์ไปกลับในวันที่ 9 นะครับกันตุลาคมแล้วก็วันที่ 14 ตุลาคมที่จะถึงนี้ ถือว่าเป็นแมตช์สำคัญมากถ้าออกมาอย่างไรเราก็ต้องช่วยกันเชียร์แหละครับอย่างไรก็ถือว่าเราลงเรือร่วมกันในลำเดียวกันแล้วนะครับอย่างไรก็ตามแต่นะถึงเวลาที่จะแข่งขันในเวลาที่น้องๆจะต้องนักฟุตบอลทีมชาติไทยของเราจะต้องสู้ศึกสำคัญเนี่ยอย่างไรก็ตามแต่จะต้องไม่ลดพายลงไปราน้ำเด็ดขาดครับช่วยกันพายนะครับช่วยกันให้กำลังใจน้องๆเราทุกคนก็แล้วกันครับส่วนสำหรับเรื่องอื่นๆเนี่ยถึงเวลาท่านกรรมการเป่านกหวีดแล้วเวลาแข่งขันนะถึงช่วงเวลาที่เป็นทัวร์นาเมนต์แล้วเนี่ยต้องงดกระแสทุกอย่างเพื่อจะให้ทุกนักเตะทุกคนมีสมาธิในการเล่นส่วนในเรื่องนโยบายในเรื่องอะไรที่มันไม่ถูกต้องเราก็พูดกันเป็นวาระวาระไปครับดังนั้นนะครับเราก็มาร่วมให้กำลังใจนักเตะทีมชาติไทยกันครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้จิตใจได้หลายคนนะแฟนบอลก็รู้สึก เป็นห่วงนะครับในทัวร์นาเมนต์สำคัญนี้อย่างที่ผมเคยรายงานมาหลายคลิปครับว่ามันสำคัญอย่างไร นะครับ ก็ถือว่านะครับเป็น แมตช์นะครับที่ จะต้องพิสูจน์หลายสิ่งหลายอย่างในวันที่ 9 และวันที่ 14 เราก็รอติดตามชมและเวลาไม่นานครับแป๊บเดียวครับ แมตช์สำคัญก็จะเริ่มระเบิดขึ้นแล้วนะครับ ต้อนรับการมาเยือนในวันที่ 9 และไปเยือนไชนีสไทเปในวันที่ 14 การแข่งขันครั้งนี้นะครับมีเดิมพันสูงมากหลายเรื่องครับหลายเรื่องมากๆเลย นะครับไม่ว่าจะเป็นถึงขั้นตำแหน่งโค้ชของโค้ชดิชี แล้วก็ครั้งนี้มันเป็นอะไรที่มันค่อนข้างจะซีเรียส นะครับแล้วก็ เรื่องการต่อเนื่องนะกับฟอร์มกับการเล่นของทีมชาติไทยเราด้วยซึ่งมันจะส่งผลไปถึงฟุตบอลโลกปี 2030 อีก 5 ปีข้างหน้าครับตรงจุดนี้เป็นจุดที่มันละเอียดอ่อนมากครับผมพยายามอธิบายให้ฟังแต่บางทีการอธิบายของผมมันอาจจะเป็นดาบสองคมก็ได้นะ อาจจะคิดว่าผมมาตำหนิติเตียนโดยถ้าเกิดไม่พิจารณาดีๆว่าผมพูดอะไรเนี่ยจะฟังผมไม่เข้าใจแล้วก็จะมองในมุมกลับเพราะว่าแฟนบอลไทยจำนวนมากเพื่อนๆจำนวนมากนะครับที่ไม่เคยฟังในเรื่องที่ผมพูดเนี่ยจะมีความคิดว่าจะต้องสร้างเยาวชนสิไม่สร้างได้ยังไง นะครับหรือว่าต้องพัฒนาสิไม่พัฒนาได้ไงทีมชาติชุดใหญ่ อันนั้นผิดทั้งหมดครับ ไอ้คำบอกนะครับ อย่างที่เราบอกว่าเราเข้าใจว่ามันถูกมา50 ปีแล้ว ถ้าเราไปบอกว่ามันไม่ถูกต้องนะ มันยากครับ มันยากนอกจากเราจะใช้สติพิจารณาจริงๆนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย พอเรารู้เรื่องข้อที่1แล้ว เรารู้เรื่องพีระมิด2ยอดแล้ว เรารู้เรื่อง continuity แล้ว เรื่องอื่นๆมันก็จะกระจ่างไปเองครับ เพราะผมเชื่อว่า เพื่อนๆทุกคนมีสติปัญญาเมื่อเรากัดกระดุมเม็ดแรกถูกแล้วเนี่ย ที่เหลือเนี่ยมันจะต่อยอดไปเองครับ มันจะพิจารณาได้เอง แต่ถ้าเมื่อไหร่ถ้าเราไม่ยอมกัดกระดุมเม็ดแรกให้ถูกเนี่ย เรายังคิดแบบเดิมๆ เรายังคิดแบบที่ไม่ถูกต้องอยู่เนี่ย เราไปพูดยังไงเนี่ยเขากัดกระดุมผิดไป5เม็ดแล้วเนี่ย เขายากครับคนเราที่จะยอมถอดกระดุมตัวเอง กลับมาเม็ดแรกเนี่ยมันยากที่สุดแล้วครับ ตรงจุดนี้แหละครับมันเขาเรียกว่าอัตตาตัวตนเนี่ย มันเป็นเรื่องที่เป็นปัจเจกบุคคล เป็นเรื่องที่ผมคิดว่าผมเหนื่อย นะครับ ที่จะพูดแต่นะครับ ก็ยังมีความพยายามที่จะให้แนวทางให้ความรู้ดีๆนะครับ กับเพื่อนๆต่อไป จุดนี้นะครับ ผมก็ต้องเดินทางไปให้ได้ เพราะว่าภาระหน้าที่ผมก็ทำเพียง YouTube ช่องเล็กๆครับ ไม่ได้มีหน้าที่อะไรที่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรได้ เผลอๆนะครับ เราจะไปขัดแย้งทำให้คนอื่นเขาขุ่นมัวเปล่าๆ จุดนี้แหละครับ แต่อย่างไรก็ตามแต่ในฐานะที่ ผมเขียนหนังสือผมเขียนอยู่คนเดียวนี่แหละครับ ผมไม่ได้ไปนั่งเขียนอยู่ให้มีคนเชียร์สัก100 คน500 คนมาเชียร์ผมเขียนหนังสือไม่มีครับ นี่คือการทำหน้าที่ของนักคิด นักเขียนแล้วก็การทำหน้าที่ของช่อง YouTube ซึ่งนะครับเราจะต้องรับผิดชอบอนาคต นะครับของประเทศชาติของคนไทยเราด้วยของเยาวชนเราด้วย ไม่ใช่สักแต่ว่าเราทำคอนเทนต์ไปวันๆหนึ่งเพื่อจะได้ยอดวิวนะ ผมคิดอย่างนั้นนะ ยังไงก็ตามแต่ผมก็ต้องพูดในสิ่งที่มันถูกต้องที่สุด เพื่อที่จะทำให้ทุกสิ่งอย่างมันไปในครรลองที่ถูกต้องนะครับ ก็พยายามทำอย่างเต็มที่แล้วนะครับ อย่างไรนะครับก็ช่วยให้กำลังใจนะครับ ทั้งทีมชาติไทยนะครับ คนที่เข้ามาก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้ช่องผมด้วยครับ อย่างไรก็ตามแต่จังหวะมันมีครับ สักวันหนึ่ง สิ่งที่มันถูกต้องมันต้องปรากฏขึ้น และวันนั้นนะครับ ผมบอกไว้เลยครับว่าฟุตบอลไทยเราจะเจริญรุ่งเรืองไปได้อย่างแน่นอน มันอยู่ที่ว่ากระดุมเม็ดแรกเราจะกัดถูกวันไหนเท่านั้นเองครับ
ไทยต้องรักคนไทยเหยียดเชื้อชาติลูกหลานคนไทยต้องได้รับใช้ชาติกลางวิถีฟุตบอลและยุคใหม่ ต้องผลักดันเข้าสู่หัวใจ international คนรุ่นใหม่ ช้างศึกต้องเกรียงไกร In the middle of the modern football path, we must push it into the hearts of the new generation of internationals. The war elephants must be fearless. เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่ สะอาดเคลียร์อเล็กซานเดอร์ทองละเอียดวาเตอร์โรเอสเคแห่งศึกสวีเดนซิลวาแม็กเซตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอชิตพลคีรีรมชวาเบนเอาสบกเยอรมันพีวัตฟินบราวน์คาลูทีมชาติเยาวชนเยอรมันสกอตคอนสเตเบิลดันดียูไนเต็ดทีมชาติเยาวชนสกอตแลนด์เดรวันกันเนียโอลิมปิกลียงราชสีห์แห่งลีกเอิงฝรั่งเศสจูดซึมซับเบลอดาวรุ่งแห่งอังกฤษ สุพนัทเหมือนตาชนะทานเข้มดีแพทริกกุสตาฟสันโปโบเมซาดวิไลเบนเดวิส นิโคลัสมิเคลสันแพชั่นแห่งสายเลือดไทย ไทยต้องรักคนไทยเหยียดเชื้อชาติลูกหลานคนไทยต้องได้รับใช้ชาติกลางวิถีฟุตบอลและยุคใหม่ ต้องผลักดันเข้าสู่หัวใจ อินเตอร์เนชั่นแนลคนรุ่นใหม่ ช้างศึกต้องเกรียงไกร In the middle of the modern football path, we must push it into the hearts of the new generation of internationals. The war elephants must be fearless. เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่ สะอาดเคลียร์อเล็กซานเดอร์ทองละเอียดวาเตอร์โรเอสเคแห่งศึกสวีเดนซิลวาแม็กเซตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอชิตพลคีรีรมชวาเบนเอาสบกเยอรมันพีวัตฟินบราวน์คาลูทีมชาติเยาวชนเยอรมันสกอตคอนสเตเบิลดันดียูไนเต็ดทีมชาติเยาวชนสกอตแลนด์เดรวันกันเนียโอลิมปิกลียงราชสีห์แห่งลีกเอิงฝรั่งเศสจูดซึมซับเบลอดาวรุ่งแห่งอังกฤษ สุพนัทเหมือนตาชนะทานเข้มดีแพทริกกุสตาฟสันโปโบเมซาดวิไลเบนเดวิส นิโคลัสมิเคลสันแพชั่นแห่งสายเลือดไทย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย ช้างศึกเกรียงไกรไกรสายเลือดใหม่แห่งช้างศึกเกรียงไกร